เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ทางธุดงคสถานอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนกันยายน โดยคณะสงฆ์พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรนะครับ รวมไปถึงคณะกัลยาณมิตรผู้ใจบุญ ได้พร้อมใจการประกอบพิธีผ่านการถ่ายทอดสดจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยพุทธศาสนิกชนที่ร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้นะครับ ก็มีทั้งเดินทางไปร่วมที่ทาง ธุดงคสถานอำนาจเจริญนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บ้านนะครับ ร่วมบุญผ่านระบบออนไลน์ นั่นก็คือระบบ Zoom นะครับ ซึ่งแม้ว่าตัวกันจะห่างไกลกันนะครับ แต่ว่าใจไม่ห่างบุญ โดยทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่ง ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งทุกท่านก็ต่างปลื้มปิติใจในมหากุศลครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะการเตรียมภัตตาหารที่ประณีตรวมไปถึงเครื่องไทยธรรมนะครับ น้อมนำบูชาข้าวพระล้วนเกิดจากศรัทธาของผู้ใจบุญทุกท่านที่นำมาร่วมบุญในครั้งนี้ การบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่เป็นบุญละเอียดที่ประณีตและมีอานุภาพมาก นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับ คือกัลยาณมิตรนงครานแสงสุขวาว และกัลยาณมิตรสงกรานต์จารุศิลป์ โดยพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้นะครับ ก็สร้างความปลาบปลื้มปิติใจให้เกิดขึ้นในดวงใจของทุกท่าน ทั้งนี้ภายในงานทุกท่านก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดนะครับ นั่นก็คือหลัก DMHT ตั้งแต่เว้นระยะห่างนะครับ สวมใส่แมสนะครับ หน้ากากอนามัย แล้วก็วัดอุณหภูมิ รวมไปถึงรักษาความสะอาดด้วยการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ กับผู้ใจบุญที่จังหวัดอำนาจเจริญด้วยครับ สาธุครับ